สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้มาเจอกันปักหลักสิบล่างนะคะทุกคน วันที่หนึ่งเดือนหก หกเจ็ด ปักหลัก ล่างอันนี้ล่างก็แล้วกันนะ ล่างก็คือล่างอย่างเดียวเลยนะ ล่าง แต่ยังมาไม่ครบนะ ทยอยมา แต่อันนี้ก็มาหลายหลายจานแล้วนะ หลายคนแล้ว แอดอะไรปักหลักสิบล่าง เดี๋ยวนะ งวดที่แล้วแอดก็ลงให้นะคะ ปักหลักสิบล่าง ปักหลัก สิบล่าง สี่ ห้า เจ็ด ดูซิว่างวดนี้จะชนกันตัวไหน สี่ห้าเจ็ด ของใครดี ล่างตัวเดียว นี่ฉายาเขานะ ล่างตัวเดียวอ่ะ มันไม่มีชื่ออ่ะ แอตตะ แอดหนาวน้ำค้าง หนาวน้ำค้างงวดที่แล้วแอดก็ลงให้นะคะ น้ำค้าง แอดน้ำค้าง ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง สาม เจ็ด นะคะ มาได้ทุกหลักนะทุกคน อันนี้มาได้ทุกหลักนะคะ แอดชวโรด ชวโรดนะคะ ชวโรด ชวโรดให้สี่ห้าสอง สี่ ห้า สอง ชวโรดให้สี่ห้าสอง แล้วก็ แอดละเด่น แอดละเด่น เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง งวดที่แล้วก็แอดก็เอามาลงให้นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ อันนี้ หวยขอนแก่น หวยขอนแก่น สามแปดเก้า สามแปด เก้า อันนี้อาจารย์ชวโรจน์ อีกสูตรนะคะ อันนี้หน่วยล่างเนาะ นี่หลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ชวโรจน์ หลักหน่วย อาจารย์ชวโรจน์หลักหน่วย อันนี้หลักสิบ ว่านนเรศวร งวดที่แล้วแอดก็ลงให้นะคะ เด่นล่างว่านนเรศวร ว่านนเรศวร สี่ หก เจ็ด แปด ก็มาดูว่าชนกันอยู่ที่ตัวไหนบ้างนะคะทุกคน แอดจะมาไล่เรียงดูนะคะ สี่ สี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ชนสาม สี่ชน สาม ห้ามีหนึ่ง มีสอง ห้ามีสอง ห้าชน สอง เจ็ดมีหนึ่งมีสอง มีสาม เจ็ดชนสาม งวดที่แล้วที่ชนกันเยอะๆไม่มานะทุกคน สามชนกันเยอะที่สุดไม่มานะคะ มาหกกับศูนย์นะ ชนกันน้อยสุดนะคะ งวดที่แล้ว เดี๋ยวแอดเอาใบสรุปมาให้ เห็นไหมคะ แอดบอกงวดที่แล้วแล้วว่าอาที่ชนกันเยอะๆอาจจะไม่มาก็ได้ เพราะสามมันชนดับ สามมันชนดับก็ไม่มา แล้วเลขหกอ่ะไม่ชนเลย มีแค่สอง สอง สองเจ้าแค่นั้นเลขหกอ่ะนะคะ หกมาแค่สอง แล้วศูนย์มาสองเหมือนกัน เอาศูนย์มาสาม ศูนย์มาสาม เนี่ยมันออกหกศูนย์เนี่ย มันออกหกศูนย์นะคะ เนี่ย สามชนกันเยอะมาก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า หกกับศูนย์ชนกันน้อยสุด มาดูงวดนี้ค่ะ มาดูงวดนี้นะคะ อ่า เจ็ดไปแล้ว ศูนย์มีหนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ชนสาม ศูนย์ชนสาม สองมีหนึ่ง สอง สาม สองก็สาม หนึ่ง สอง สาม สอง ชนสาม สามมีหนึ่ง มีสอง หนึ่ง สอง สาม ชน สอง เจ็ดไปแล้ว ห้าไปแล้ว แปดมีหนึ่ง สอง แปดชน สอง หนึ่งมี หนึ่ง สอง หนึ่งมี ชนสอง เก้า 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 เก้าไม่ชน เอาเก้าชนสอง เก้าชนสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขาดอะไรขาดหกเหรอ หกไม่ชน หกมีตัวเดียว อ้อ หกชน หกมีสอง หก อ่า ครบสิบแล้วคะ ครบสิบนะคะทุกคน ครบสิบ ตัวแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ชนตัวไหนมากสุด อ่า มีสี่ มีเจ็ด มีศูนย์ มีสอง ที่เหลือก็ สอง สองหมดเลย มีสาม มีแปด มีหนึ่ง มีเก้า มีหก ชนกันที่สอง สองเจ้านะคะทุกคน ชน ชนกันที่สองเจ้านะคะ อันนี้ชนที่สอง นี่ ชนกันแล้วจะมาตัวไหนนะคะ มีครบหมดเลยนะ สิบตัวเลยนะทุกคน มีครบทั้งสิบตัวเลย เลือกว่าจะชนตัวไหน แต่ของแอดดับหกนะคะ ดับหกล่างจะมาไหม จะดับอยู่ไหมนะ ถ้าดับไม่อยู่ก็แสดงว่าหกต้องมาล่างอีก แต่ถ้าดับอยู่ก็ นะ ไว้เป็นแนวทางนะคะทุกคน เลขมีเข้ามีหลุด แอดก็ทำตามอาจารย์ที่เขาคำนวณมาเท่านั้นนะคะ เจอกันคลิปหน้าโชคดีมันหมานเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ